ถ้าเราฟังไม่ออกทำยังไง อันนี้เจอบ่อย <laughs> Yeah เข้าใจไหม ไม่ <laughs> แต่ว่า yes เดี๋ยวลองดูวิดีโอนี้ไปด้วยกัน
Be done to make sure that those with a disability are able to move around more freely and the place is accessible?
Please, could you do it very slowly in an Antipodean English?
Native speaker ไม่เข้าใจกันเหมือนกัน ไม่เป็นไรเลยค่ะ เกิดขึ้นไหม เกิดขึ้นค่ะ แม้เป็นฝรั่งด้วยกันฟังไม่เข้าใจ เพราะมันคนละสำเนียง เราจะตอบว่ายังไงได้บ้าง I'm sorry, could you say that again? หรือบอกตรงๆเลยค่ะ I didn't catch that. Could you repeat, please? Could you explain that one more time? Would you mind saying it a little more slowly? ถามว่า a little ไหม slow มากกว่านี้ได้ก็ดี แต่ a little ใส่ไปทำไมคะ มันคือการพูดแบบ tone down ลงมา เหมือนแบบไอสิ่งที่เขาทำมันไม่ได้แย่ขนาดนั้น ไอสิ่งที่เราอยากให้ขอจากเขามันไม่ได้เยอะขนาดนั้น A little more slowly, a little more loudly มันเป็นการ tone down คำให้สุภาพมากยิ่งขึ้นเท่านั้นเองนะคะ